แคนนอนผู้สมส่วน ไม่อ้วนนะแค่อบอวบ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีหมาน้อยชื่อว่า แคนนอน อาศัยอยู่กับเจ้าของที่รักและเอาใจใส่เป็นอย่างดีแคนนอนเป็นหมาที่ตัวอวบๆไม่ผอมแต่ก็ไม่อ้วนเขามีรูปร่างสมส่วนแบบที่เจ้าของบอกเสมอว่าลูกแม่แค่นี้กำลังน่ากอดเลย แคนนอนชอบนอนเอกเขนกอยู่ใต้โต๊ะไม้เย็นๆฟังเสียงลมพัดและจ้องดูโลกเงียบๆเขาไม่ใช่หมาที่วิ่งวุ่นตลอดเวลาแต่ก็ไม่ได้ขี้เกียจเกินไปเรียกได้ว่าเขารู้จักใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ วันหนึ่งเจ้าของลืมปิดประตูรั้วไว้แคนนอนเลยเดินออกไปสำรวจโลกนอกบ้านเขาเดินไปเจอแมวที่กำลังจะข้ามถนนแมวดูตกใจมากเพราะรถกำลังมา แคนนอนไม่รอช้าเขาวิ่งพรวดเข้าไปช่วยผลักแมวให้พ้นทางก่อนจะหันมานั่งหอบแฮกๆด้วยความเหนื่อยแบบหมาอวบที่ไม่ค่อยได้วิ่งบ่อย แมวหันมามองเขาด้วยสายตาขอบคุณ ขอบใจนะเจ้าหมาน้อย เรียกเราว่าแคนนอนผู้สมส่วนจะดีกว่า เขาพูดพร้อมยิ้มอย่างภูมิใจ ข่าวความกล้าหาญของแคนนอนแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านจากหมาอบธรรมดาเขากลายเป็นฮีโร่ที่ใคร